ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นอนุบาลสามเข้าสู่ห้องเรียนครูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูใหม่กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาเรียนวิชาเรียนรู้จำนวนกับตัวเลขกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องชั่งสปริงกันก่อนเลยนะคะ นี่คือเครื่องชั่งสปริง เรามารู้จักส่วนประกอบของเครื่องชั่งกันค่ะ เครื่องชั่งก็จะมีจาน ตัวเครื่องชั่ง หน้าปัด ตัวเลข กิโลกรัม เครื่องชั่งก็จะมีตัวเลขตามน้ำหนักสิ่งของที่เรานำไปชั่ง แล้วเราก็จะรู้จักน้ำหนักของสิ่งของนั้นๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ ครูใหม่จะให้เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนวิชาเรียนรู้จำนวนกับตัวเลข เปิดแบบฝึกหัดมาหน้า สิบสี่ กันนะคะ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้นักเรียนรู้จักหนักเบา แล้วระบายสีภาพที่มีน้ำหนักมากกว่า อ่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เข็มตาชั่งชี้ไปที่เลขอะไร นั่นคือจำนวนน้ำหนักของสิ่งของที่เรานำไปชั่งนะคะ อ่ะ มะม่วงหนักเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปค่ะ ส้มหนักเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไป เสร็จแล้วนักเรียนก็มาสังเกตดูนะคะ ระหว่างส้มกับมะม่วง อันไหนหนักกว่ากัน นักเรียนก็ระบายสีที่มีน้ำหนักมากกว่านะคะ เสร็จแล้วในช่องสี่เหลี่ยม อ่ะ เรามาเติมค่ะ มะม่วงหนักเท่าไหร่ เติมลงไป ส้มหนักเท่าไหร่ เติมลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราเอาน้ำหนักของมะม่วง และก็น้ำหนักของส้มนะคะ มาลบกัน เหลือเท่าไหร่ให้นักเรียนเติมลงไปนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อ แล้วก็นามสกุล ชั้นเรียน มาให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ มาทำแบบฝึกหัดหน้า สิบห้า ด้วยนะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่าง แล้ววงกลม รอบวัตถุที่มีน้ำหนักเบากว่า ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ อ่ะ A A หนักเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนเติมลงไป B หนักเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนเติมลงไป ทีนี้นักเรียนมาสังเกตระหว่าง A กับ B อันไหนมีน้ำหนักเบากว่า ให้นักเรียนระบายสีตัวนั้นนะคะ เสร็จแล้วช่องสี่เหลี่ยม A หนักเท่าไหร่ เขียนลงไป B หนักเท่าไหร่ เขียนลงไป เสร็จแล้วเราเอา A กับ B มาลบกันนะคะ เหลือน้ำหนักเท่าไหร่ ให้นักเรียนเติมลงไปนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ